เอเงินไปตลาดมาพี่น้องต่างเมือง <c oughs> ไปโอไอโอป่อ <c oughs> <c oughs> ปลาสิไปซื้อของกินมาไหวพี่น้อง <c oughs> ปลานี่นตัวหนึ่งหาดอนปลาอันนี้ตัวหนึ่งหกดอนปลานตัวหนึ่งหกดอนได้ราคาพี่น้อง เลอเนเอีวเจ็ดจันนะจัะนี่เจ็ดจันแล้วพกพกดดนพี่น้องนะคะมันนี่พกโดนตายอยู่พี่น้องวันนี้เจะแจติดตาคาใส่รตูเจกตาคาเออาดดนหาสิบสอง นำปลากะน่กระ้องนตายซื้อมาสามกดนำซีอดำมัซีอี๊ดำมัแคะด่นมสามโดนกกับนั่งนานี่นายเช็นบอกยังงก็ได้เพิ่อนำกานพ่น็องตากเห็นห้องชอนตา นางกินนักตุ่นเดากินได้ออกมาเกนยานางอันนี้ปลานี่ยม่มีราคานะาโอเงียน,น,นะเนาะปลาแกะปลานางในะพี่เนาะจะชื่อมากมุกคือจากมุกปลานางคือว่าเท่าไหรบุกปลาเนี่ยนี่ปลาดุกปลาดุกอุ้ยว่าดุกหนา้าปลาดุกอุ้ยอันนี้นุ่มชิดซ้ำโดนมาตุ่ จามดอนนะช่สิอเเจ็ามดอนใช่ไหีลอกเขาดิจักทไรทงหนึ่งสามดอนตัวเขาเนาะนี่ซิวดอกเขาซื้อมากสองาหาทงพี่น้องหาทงซิวเอาวหน่ยาทงค้นเล็กเนเล็กไปกุ่มเท่าไดรนี่ เจ็ดตอนแล่วก็ุ้มเจ็ดตอนเก้าเก่าุมซื้อมาในสี่ดูก้าซื้อมาให้อีกะพี่น้องรอยงัวคนี่ตอยเกากาดอนใชเออในราคาเว้ลูกยางพ่อไ่ได้กินนี่ราคานี่ร้เับเก่าสิบสี่ ตัวนี้เท่าไรนะาซีซาซีดอนตัวนี้เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็สั้นมันมันสื่อสั้นหายคิดเลงเท่าไรเคสามดอนไปสามดอนสามดอนเก้กดอนนันะนี่ก้านนคลขสดอนเกาเกาเอับไว้ตัวเีปีใหม่จเท่าไรสาดอน 3 79. Chi đòn này ừ. cái chi đòn, chamá đòn này đòn chi đòn cột sợi dây này bên trong. Kẹng, băngong chi 3 đòn, chi đòn này. Nắm máy, máy cặp bông. Nha, lấy 3 đòn, 3 đòn 79. Nắm máy, sợi ซื้อตัวมมากระปองมาสี่กระปองซ้ำนเก่าเก่าเห็นไพี่น้องเบิ่งไก่สิบเห็นไหมเปกซ้ำโนเก่าเก่าน้องมานี้อวจละกับเขาซามกระสอบซื้อเขาซ้กระสอบมากับไปซื้อมาต่างเมืองต่างแขวงคนพี่น้องลงกระลา พงษ์ซื uh uh um e ้อม่พป้าวไปตำกินเด้อคล้งทั้งมดในรถหาลอยปลายเข่าอีกนซามกระสอบนึงสี่สิบเจ็ดดอนเข่านี่สวิตไลนนี่เข่าในแพงซามสอบามสี่องลอยปลายซื้อเข่าลอยปลายลวซื้อของกินอีกดูอีกเพรแม่จะซื้อของตัวเองเนาะ ชื่อไฮดูแม่ดินดาม่นาเขาเขาชื่อข้งควนไานพ่อแม่พ่อแม่ก็ชื่อของควนนายเขาคือกันเบิงนกเนี่ยเทอดายในนกเนี่ย้หพี่เราเท่ดานี่สชิบชีดอนวันน่งิบีดอนนกน่พี่จุหาดอนนี่เพิ่จะหาหกร้อยเมัเป็นหมัอีวนหนามนว่ได้ชื่อนะ มานี่จะซื้อกินเพื่นพี่น้องสามดอนก็ไน้ปนยาสามดอนเจ็ดสิบเก่าพี่นอ้องเปากอกินแกขีล็เกาเขาตู้เย็นตู้แกงปลาิน,นี่ก็แพงซื้อมาซื้อปลาดิมาสามตัวปลาทูแปรนี่สร้างเรื่องในโซงตัว สองตัวก็ปะเนินสามตัวปลาเนหาทงปลาปลาปลาชิวอ่ะเอาพี่น้องปลาชิวตัวใหญ่นะเป็นมกตัวนี้เป็นเอามาติมาติหัดหัดแกงแพงได้ของอยู่เมืองเนาะแบบนี้บัดจะชิหาลอยกันนะพี่น้องอันเต้กระิมุกอันนี้ใบประนางนี่ได้มักใบ bài kia cắp khẩu tớ bà tôi này tôi nhảy nó cái tôi nhảy nó bố mẹ tôi này nói nó tôi này nảy hẳn cứ xì xẹp cơ tớ nhảy vô chặt cả bố ra ăn ăn luôn tớ dạy tụi kép mà nè kép chạy khô đồ này đây sao, kép khỏi trái khô này của mẹ bớt mẹ nó ừ, ai chê con kê ตัวเย็นอยู่เนาะตัวเย็นใหญ่อยู่เนาะพี่น้องที่ไปกินนี่นะโอ้ก็ร้ายเดือนอยู่ดอกพี่น้องปลาทูอย่าดอกกินั่งครับไปคนไปใช้หน่อยภาษาภาษาละก็ที่จะเอาไปซ่อนหรือว่าวาวมันเป็นอะไรกอเขาละได้ละว่าเป็นยังไงวัวไม้ไปให้พี่เมียนได้บ้านนี่นะวัวหนาเมียนได้บ้านนี้ ในหัวหน้าก็ได้ไปเจอบนบุเงนในหัวหน้านี่ท่องดำด้ยพอนี้ทองนั้นสอดยังตนปานอใช่รเรามากินในสบายปนีนะไปเป็นท่องไ่ะกินกับไปเขาไวพวกเราเห็นยังบ่เห็ดมอนี้เขาเห็นยังตักก่อนเหมือนปากัไปไก่ก่อน น้มามโนมีผจะกินอันนี้มีเจ,จ,จ,จี้แกงกิเลกินแกงกิเลยกินตุนนีแล้วแกงกิเลสใครกินป้าน่งกใช้กันนะพ่อปุกกก็ใช้กันนะประจึกเกาะจึกอน

đây này khá chứ biết tròn mà nè Cho vô sử dụng bằng này và sử dụng bằng ươn Và vương tủ nhiên lắm cắt nó phía đằng đó Và phần chứ bạch chân này Còn lại phần tay phải tụ Tay phải nội cho nó nè Vô vương tự nhiên nhảy Ừ. Đây sẽ ọc bay nó ọc rồi Tại phải Ừ เอาไปตู้เย็นของกินในตู้เย็นมันก็เดือดถือสีน้ำมาให้พองอุ้ยแตงเงยพูดไหเนาะตู้เย็นตู้ยยใหญ่ตัวหน่าจะใช้ตู้ดังน,น,น,นี่ของกินในตูน้เย็นน้ำแข็งนุ่งเสาเพียบเลยนี่ของกินมันน้ำมีแต่ชิก็ได้ไปหาสีปลาเชื่เนี่ที่ตู้ ู uh. ้า mm. น hey. ิ่งยกยกอันกระดูกขามาดูด้วะกระดูกขาบเป็นย่กระดูกขาเยอะมาเล้อกระดูงอันมวยเทียน้ำทางบ่เฮ้ยเสร็จแล้วอื่เอ้ให้ลูกอันหนึ่งอย่นี่ก่อนยังสองบ่ก็เดินไหลพนชองนี่ะเฮ้ยไ้สบ่คนนชอง ให้ดูกช่องอ่านเอาก็เอาช่องอัานเยแ่ไยังไงปีกิกินนะนี่กระดูกขาอ ok ันหนึ่งชิดช่องนอนนน้กระดูกขาไม่้ไื้อไม่ะกเที่ยวกระล่าเนอะมีแต่ตะจุ๊บะจุกอยู่ต่ค้องกินแต่ว่ามีแต่สีชวนร้าย ก็บ่อยากกินฉี่ได้ก็ได้ไปซื้อปลาบ่มีปลาบ่ได้ัวหาปลาสิหมักไช่เอาไว้ที่เราเหมือนพี่น้องมันกินกินเนาะกินข้าวคายอยู่เองก็กินอยู่กระคมอยู่แล้ว่ะทงนี้พักก็ออกมานนั่นแหะนี่บอกก็ดีกว่าก็ยังได้ทงอยู่พี่น้องใจตุกเขินมาตายทงอยู่นะไปจองอัน

ที่ตุค้างโมคือกันเอาใส่เอาใช่เงยงเงงใดเยคนยังเงียงออกมาปีไม่ปีไม่กับสามตดนเก้าไปบนมันไไก่มือเนี่ยนี่เลยตุนี่ห้อคัะอืมได้ โดอกพี่นอ้งนกเ่านี้สินบโได้สิบสี่สิบแลเนกระปี่นดก็ค่าสิบสองยังไงด้วยย่านางกิเลสรอหะเขาบอกว่าอาขุปชาลุ้งใบตุ่มยั่กิน้องคนมานตู้ก่อเนาบอบังับกระไรเอามาด้ว สมูสมปลาดิฉันสมบลาเด็กพี่น้องสมปลาขันหน่อยสมปลาขันเป็นอะไรก็นบ้างวอันนี้สมปลาสมปลาสมปลาไว้อันสมปลาสมสิ่งกัดอะไรก็นใบนี้ละ เอาลอยมาสวยลอยขนาดจังคอยบังบมดเมียนอยู่กะลาเคลื่อนเคลื่อนครัวทุกว่าอยู่หมดนี่จะเคลื่อนใส่อยู่ในครัวกะลาเหตุหันใจไว้เพื่อยังเมียนไม่เป็นอะยร กันบอกเมีย่ยงใหญ่ก็ลามันหน่อยกับ่นหนอยปนได้มาคือหน่อยกันบันเต็มมาหน่อยบนเห็ดอทนั่นบหกมยังพ่าหเห็ดังเห็ดแต่มันจะกินว่าเช่าว่ต้องเห็ดยังลูกซื้อมาหายนี้ด้วยมเกับกับช่องลอยกืบรอยไฟละกืบธนัยลอยลอยชนตัวนั้นลอยชิบวกก่าลอยรลอยเาเก่าลอยเสาเก่าก็ลอยชาชี่ทละลอยหาชีพตัวหันเมนตัว ซื้อมาให้พ่อกับแม่กินลูกสาวใหญ่เป็นจังได้พี่น้องเลยเป็นดั่นี้แหละนอนง่ายดุเต่าหลอกลานอัปเดตพักยี่เดือให้เบิ่งพี่น้องมึอเลยแล้วแต่ชี้ยงอยู่ได้พี่น้องอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องแก้มัากระปงอยู่นี่มันบัตายนี่ยวนี่มันนี่โปงเลยแต่ใบแก่ใบแห้งใบอันเก่ามันก่สี่กรอบๆจากสีขาวแต่ว่าหยอดมันยังมีบพะตาย บมตายเด้อพี่น้องเด้อลอะเอาไว้เบิ่งนี่กระเดือนหนึ่งนะเจ้าน้อกระเดือนชองเดือนซ้ำกะเอาลรคเนื้อเลอะออกเลยสิไปปลูกได้เลยสิใบเก่าว่าสีแหลมจะสีแหลมจะสีละสีแหลมใบสีเห่มจะสีน่องเอาไว้เด้อพี่น้องอยู่เมืองน้าตะเคียนด้นี่ก็บอกเขาไปปลูกหยักกะหยักพักกี่เดือนกะหยักปลูกหยักวันนี้ยงดุซ่าค่อยมากโอ้ย ตัวน่อยมัน m ặ กต ộ มสายสายงูนี่มันบวตายสิเนี่ยมันย OK ังดีออกไปกับที่ปงผุขึ้นมาเห็นปะอัพเดทให้เบิ่งกบุรพาเนี่ยบ่ชดนี่เจ็ดเจ็ดโดยเจ็ดเลยแต่นี่สิยังนี่นี่หยอดป่งอยู่แล้วมันบวตายมันก็โอเคแล้วพี่น้องก็ยังอยู่เห็นปะ ออกไปกะแตกงาแตกยอดออกมาคือเก่าทัตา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 ้ต้องเช็ดเอาไว้คูปีอยู่เียมาถามเนาะเอามันบุกเนี่ยปวดตายไปจากสิบตายบวดแถวลำมันยังดีแต่ว่าฮดน้ำจะฮดจะเทิกเด้อยพี่นอ้องไอฮดส่จานดุมเนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาหนาใสะเนินน้อยๆใส่ลายนี่ใส่ตามนี่มันดูดขึ้นเองฮะ เบียกใจบ่เข่าสามสองนี่ลอยเท่าไรสามสี่สิบสองอ่าสอรยสี่สี่สิบเจ็ดสองน้อยเจ็ดสองร้อดใช่บ่อสองร้อยสามสิบมบอกแล้วเราจืดทงกินว่ะลอยตั้งสามสี่สิบสองเป็นลอยสองลอยเช้าลอยเช้าลอยเช้าสามเจ็ด จ้าเอ็ดลสี่สิบพาสิบสามกระสอบนี่ประมาณนั้นละอาก็จะอลงกางเสียเพอแม่พี่น้องเบีกละยี่บล่ะเบื้องเนื้อแตงตัวนะอืมแต่งตัวชอกแตงตัวบ็อกซิ่งเละบิเสียเอาเขาลงกรางไปไปอยางน้ำกดกรรมกรก่อน จำก่อเบรกห้ามซ้อนดีโอระวังได้เลยปรากดขี่ทางนต้งเดี๋เอานนำได้กะลาลกเลยเนาะยันเดือดหมดลเด็กเขาอยู่ในก็ะมี3ามกระชีกระชอซื้อมาไว้ย้ำน้าตรงจะซื้อไว้จะกลัวไว้พี่น้องในว้ซีมินเด้อพี่น้อง ในปีไปซิมินเป็นกลางเรื่องนี้เลยเขาเจ้า,จาส้มสอบเขาเจ้าหรซ้สอบนีเขาเนี้ยเเขาเจ้าสอ,อบหนึ่งเขาเนียวบ่เล้เขาเนี้ยวไปป่ฮะไม่เห็นวะโอ้เขาเนี้วนอนเนาะโอเสติกายไวลาหรือบิดไรกระจายยังสอบเดียวบะสองสอบทับ้งในช่องสอบอยู่ดิบม่สูกินเขาเนียวสี่สอง หาฮกฮกกระสอบซื premises, ้อมาไอ้ยามนาอย่างเช่าร้องยังมันอันนั้นนะพี่น้องมันทำบาบนี้ได้ปกปิดค่อยก็เลยปลูกต้นตาลต้นหน้ะตอนเนื้อเนี่ยพี่น้องปลูกพี่ชวนจะของนี่นะนี่มวยว่าทนัได้ปกพปิดได้เยอะแยะเลยพี่น้องพี่ถาดหนึ่งได้ปกปิดกินู้น่ะนี่อันนี้กระขูหนึ่งได้พี่น้องนี่กระขูนี่บปกปิดกินู้นี่นี่นะ เออแม่ทอดพริกพริกเนี่ยนะพริกขาวตาไก่รอกินช่องพีกอบบุญน้องพี่น้องเนาะเอากรรมกรลงมาอีกแล้วซอมนี่งคนเบียดลงมาคนเบียดบ่ได้คน็นคนปาตัดคนเบียดนักให้ตู้ฟัวคนเบียดมาปลาหม่าวยไปไม่เน่าอะไนี่ไปไปเอา แถานี้แล้วยมาข้างขึ้นข้างในกันไปเขินไปเป็นย่อลงมาไอ้ย่อก็ได้ก็คือโบโจนี่เคยมีเครื่องดันยุกเป็นเส้นเป็นยังเครื่องกระป๋องลงมาใบนี้ตู้ตัวดุมเลยระวังเด้อชาวเด้อระวังเด้อ ตกกันไล่แล้วเฮ้ยตกกัะไดลงมามีไฟฮับไรได้เด้อค่อยๆเด้อลงมาเบาๆเบาๆอ้าวโอ้ยเข้าหาชิบอันเจ้าหาเผาเจ้าหากิโลหาชิบเผาเจ้าหากิโล หกก็ชอบหกเจ็ดคือสอบขจ้าสอบหนึ่งเม่อไรแล้วเขาเจะเอาคนนี้นี่แหละโอเคอเคยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอาดื่มเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องใครอยากได้เขาโอ้โหจืเข,ขาบ้าค่ะโอเคบายสาวบายเด้อพ่่อแมพี่น้องยูดีมีแหง้งสีใหม่มาฮอดแล้วยูดีเมียก็ุะขุดสุขคนเอาบายบาย